ให้ช่วยเฮ็ดกับข้าวเลยสั่งไปหลายๆแซ่บๆเด้อ
เด้อไปซื้อเราซื้อเบียร์ขั้นนี้
บอบ่กิน บ่กินเหล้า พี่ครับบอกว่าให้ยืมมอเตอร์ไซค์ขับรถเล่นได้
ครับขอบคุณหลายๆครับ
เป็นคนอีสาน
ญี่ปุ่น
บอเป็นคนอีสาน
เกาหลี
บอแมนเกาหลี
คนอีสาน
แมนเป็นคนอีสานพูดบออยู่
คนอีสานมานี่
แมน
อ๋อครับเร็วเสื้อ ดูดีไหมครับวันนี้เสื้อ
เยี่ยม ใช่ Very good.
ทำไม
ไปช่วยเมียให้กับข้าวเร็ว
พี่ครับ ทูเป็นเร็วเยี่ยมเร็วทูพี่จงเร็ว
ทำไมทำอย่างนั้น
อาจารย์นี่เสื้อ
สวยสวย
จริงๆ
จอง
รอที่
เชื่อจูดี้ เท่ที่สุด หล่อมาก
ผมเชื่อจูดี้
เชื่อจูดี้คนเดียว
สวัสดีค่ะขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ลุงเขาจะอยากไปร้านขนมจีบ แล้วฝนมันตก <laughs> ตกไปร้านลิ้ม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่อยู่ไหนกันน่ะ จีนหรือไต้หวัน
เกาหลีครับ
เกาหลี
ค่ะ
หล่อทั้งสองคนเลยแม่
ขอบคุณ
เขาจะนั่งรถนี้ไป แล้วฝนมันตกหนูบอกเดี๋ยวหนูไปส่งเอง มีหมูสะเต๊ะด้วยนะ
หมูสับหมูกะเตะ
หมูกะเตะ
หมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะ ชื่อยากมากแต่ว่าค่อยกินจำได้
จำเร็วจำเร็วเร็วร้านชื่อร้านนิ่ม
ร้านลิ้ม
ร้านนิ่มร้านนิ่มขนมจีบหมูสะเต๊ะร้านนิ่ม
ต้องจำนะ ลืมไม่ได้
ลืมไม่ได้
ถ้าลืมสั่งไม่ได้
เขาเลยไม่มีมือ
ร้านปิด
ครับ
ปิดเลยครับ
แต่ว่าปิดใช่ไหมครับ
เดี๋ยว ไม่ปิด
ไม่ปิด ไปได้
นี่โอเคเรียบร้อย
เร็วยักษ์คือใส่ถุงอยากกินไหมครับ
ไม่อยากกินอิ่มแล้วค่ะ
วันนี้จริงขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
หมูสเต็ก
ขนมจีบ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้ำเปล่าหนึ่งมีโอยูวาไหมครับ แล้วก็โอเลี้ยงโอยูวาโอเคอเมริกาโน่เย็นครับไม่หวานครับ
ขนมไทยอร่อยนะเนี่ย
อันไหนครับ
ขนมไทยก็อร่อยหมดนะ
นี่ใช่ไหมครับกินไหมครับ กินไหม ครับ มรกตโอเคเอานี่ด้วยครับ พี่ครับอยากไปดูลิง
ได้ไปดูลิง
ที่วัด
ปางสามยอด
ปางสามยอด
อยู่ไต้หวันใช่ไหม
เกาหลีครับสวัสดีค่ะค่ะ
อยากเช่าที่ครับแล้วนอนที่นี่ได้ไหมครับ
ข้างบนเลย
ข้างบน
เข้าไม่ได้น้ำเยอะ
ใช่น้ำมันเยอะนะ
น้ำเยอะ
ลืมโทรบอกว่าน้ำมันมา ใช่ไหมเหรอ
เกาหลีครับ
เกาหลี
ครับ
นี่เอาบนนี้
นอนที่นี่ข้างในธรรมชาติไม่ได้หรอครับ
นะข้างในฝนตก
ฝนตก
2 ชั่วโมง
วันนี้น่าจะต้องนอนที่นี่
ถ่ายมาได้ถ่ายมาเลย
นี่ก็สวยนะ
ใช่น้ำหมด
เลยครับสี่แก้วครับ
สี่ขวด
ขวดครับ
เร็วน้ำเปล่าหนึ่งขวดครับ
เปล่าหนึ่งขวดโอเคครับมาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพ
ครับ
กรุงเทพแต่ไม่ใช่คนไทย
บ่แม่นคนไทยเป็นคนอีสานครับพ่อแม่นเป็นคนอีสานเบิร์ดทุกคน
พูด
นี่เบาอุบลเบาอุดรเบาสกล
โปโป
คนกทมกลางทุ่งมหาสารคาม
กลางทุ่งมหาสารคาม
รู้จักเหมือนสิงคโปร์หรือเหมือนทางญี่ปุ่นหรืออะไรนะ
เมื่อญี่ปุ่นเหรอครับ
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
มือหลังเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้มีไอศครีมกินไอศครีมไหม
โอ้อยากกินอยากกิน
แต่ว่าdrive through
โอ้ใช่ใช่ drive through
ไม่
ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอสิงคโปร์เหรอ
คนเกาหลี
คนเกาหลีครับ
ค่ะ
I say you today have two favorite
อ๋อช็อกโกแลตหนึ่งโยเกิร์ตสองครับ
ขอบคุณครับ
โอ้สวยมาก
อร่อยไหมนุ่มๆอร่อย
ใช่
ไม่
ขอบคุณค่ะโอ้อันนี้โยเกิร์ตโยเกิร์ตเปรี้ยวขอบคุณค่ะนั่ง
กินหวานเยอะๆแล้วก็เป็นคนหวาน
เหมือนพี่จ้องเหรอ
ไม่ใช่ผมเปรี้ยว
ร้านอาหารมีเซเว่นด้วยอาหารทะเลนี่เขา
ไม่คนจีน
ญี่ปุ่นเลยครับ
พี่
อ๋อญี่ปุ่น
ไปไม่ใช่เกาหลีเกาหลี
เกาหลีเกาหลี
อยากไปที่พักครับที่พัก
ไปที่พัก
ที่นี่
บ้านอีฟ
ใช่เท่าไหร่ครับ
คนจีนเหรอ
ใช่คนจีน
นี่ก็คน
นี่ฮาว
พูดไทยเก่งนะเนี่ย
นี่เขาครับ
ครับนี่ฮาว
กินน้ำ
อะไร